สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และนี่คือ 5 แอปพลิเคชันบน Android และ iOS ที่ผมได้ลองใช้ดูแล้วเกิดคำถามขึ้นในหัวใจว่าทำมาเพื่อ
555INFINITY.
เผื่อเพื่อนๆไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูวิดีโอนี้จบนะครับเราจะรู้ว่าแบบจริงๆ มันเป็นแอปที่แบบบางทีก็ไม่ต้องมีก็ได้นะ <laughs> ก็คิดมาเพื่ออะไรให้เราโหลดมาใช้เพื่อให้เปลืองเนื้อที่โทรศัพท์ทำไมนะครับ ก็ไม่รู้มีใครที่จะโหลด ผมไม่โหลดมาแล้วครับครบ5แอปเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับซึ่งนี่ครับเป็นเพียง EP ที่ 1 เท่านั้นครับ นั่นแปลว่ามันยังอีกเยอะแยะมากมายครับ แต่เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปเอาวิดีโอละ 5 แอปพอแล้วกันนะครับ เราจะได้ลงลึกซึมซับกับมันไปเลยนะครับ ว่าแต่ละแอปเนี่ยมันทำอะไรมันทำมาเพื่ออะไรครับอ่ะเรามาเริ่มดูกันเลยครับแอปที่ 1 nothing นั่นแหละครับคือชื่อแอปครับ nothing ครับนี่คือตัวนี้เลยครับอันแรกสุดนี่ครับที่เขียนว่า nothing อันนี้นะครับเรามาดูกันครับเมื่อเข้าไปในแอปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับเมื่อเราเข้ามาแอปแล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้ครับตรงกลางเขียนว่า nothing เห็นไหมครับ แล้วก็แค่นี้ครับจบเลยครับเขาบอกอยู่แล้วว่าแอป nothing ครับ nothing เพราะว่าไม่มีอะไรเลยครับก็เนี่ยครับมันก็ไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ยแค่เนี้ยจบ nothing เฮ้ยกลายเป็นหนึ่งเฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรครับมันกลายเป็นหนึ่งแค่นี้เหรอ nothing แล้วก็กลายเป็นหนึ่งจบ nothing อ้าวเขย่าแล้วมันเปลี่ยนอ่ะนี่ stop shaking and do nothing อ้าว <laughs> นึกว่าแบบเขย่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับพอเขย่าเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้หยุดเขย่าแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย กดกดกดนี่ปุ่มนี้กดกดกดไม่ได้เขย่าไหมนี่อ้าวขาวเลย <laughs> อย่าไปเลยอ้าวอ๋อมันก็นับจำนวนครั้งครับ <laughs> อะไรอ่ะนี่ทำไปเล่นไปนี่เขาบอกฉันโกรธแล้วฉันโกรธแล้วนะอ่ะยังไม่อยู่เขย่าอีก <laughs> เนี่ยก็ไม่มีอะไรสรุปก็เขย่าก็แค่นี้ <laughs> เห็นไหมครับตลกอ่ะคือเราแบบทะเลาะกับโทรศัพท์อ่ะบอกไม่เข้าใจอีกเหรอ เนี่ยครับนี่คือแอป Nothing ครับคือมันเป็นแอปที่แบบเหมือนเสียเวลากับชีวิตเรามากเลยนะครับสรุปก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มีอะไรนะครับ <laughs> Nothing จริงจังครับ <laughs> เอาไปลองเล่นกันดูได้ครับถ้าใครแบบสนุกหรือว่าเนี่ยไม่แน่มันอาจจะเขย่าไปแบบครบพันครั้งจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับผมพยายามลองทำดูมันก็ไม่ได้เจออะไรนะครับอ่ะก็ประมาณนั้นนะ <laughs> ก็7ก็8ก็100แล้วอ๋อพอ100แล้วก็เปลี่ยนเลยแกบอกโอเคทัชมีฮึบอ้าว อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือมันก็ไม่เชิงกับไม่มีอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องเขย่าต้องลองเล่นแปลกๆดูเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ยังหาคำตอบหาคำอธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงยังไงยังกลับมาหน้าแรกใหม่แล้วทำไมทำมากลับมาหน้าแรกใหม่อีกทีเลย nothing เห็นไหมครับอ่ะพอเขย่าก็เหมือนเดิม <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับเรียกว่าต้องเขย่าครบ100 ที <laughs> อ่ะลองเล่นกันดูนะครับที่แอป Nothing เลยพิมพ์เลยทั้ง iOS และ Android นะครับ Nothing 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 ลองเสียงให้ถูก Nothing นะครับอ่ะลองไปโหลดเล่นกันดูได้นะครับแอปแรกเนาะ <laughs> ว้า เล่นแล้วงงมากเลยครับชีวิต S.M.T.H แอปที่2นี่ครับเป็นแอปวัดความสูงของการโยนโทรศัพท์ของเราครับ วัดความสูงยังไงนี่ตัวนี้นะครับ S.M.T.H นี้อ่ะไปเรากดเข้าไปดูเลยนะครับปึ๊บเข้ามาครับก็ตกมันทั่วไปครับ บอกว่าต้องโตหน่อยนะอย่าเด็กเล่นเดี๋ยวจะไม่รู้นะครับ S.M.T.H ย่อมาจาก Send me to heaven ครับ แปลว่าอะไรครับก็ <laughs> นี่ครับขั้นตอนการเล่นของเขาครับ โยนโทรศัพท์ขึ้นไปครับ แล้วก็รับแล้วก็ดูสกอร์ครับ แล้วก็แชร์แข่งกับเพื่อนด้วยว่าใครโยนได้สูงกว่ากัน คิดดูสิครับอ่ะ นี่เห็นไหม slow down quick up นี่เป็นไงฮึบอ่ะนี่ครับเห็นไหมก็คือเขาบอกแบบโยนไปตรงๆ อย่าให้มันกระแทกพื้น อย่าให้หมุน อย่าติดกับล่มให้มันลอยขึ้นไป อย่าติดจรวดโอ้โหติดจรวดเลยอ๋อนิวเวอร์จัง <laughs> ใส่ชื่อก่อนนะครับอ่ะเอ้ยมีรูปหัวกะโหลกด้วยอะไรเนี่ย Z E E อ่ะโอเค ฮ่าฮ่ากันอ่ะ Infinity อ่ะไม่พออีก455พอ <laughs> อ่ะไป เรามาดูกันนะครับเฮ้ยโอ้โหเลือกประเทศได้ด้วย โอ้โหกว่าถึงประเทศไทย อ้าวไม่มีอีก อ๋อซิมบับเวแล้วกันขอเป็นคนซิมบับเวแล้วกัน อ่ะนี่ครับ นี่เขาก็มีเตือนด้วยนะว่าถ้าโยนสมาร์ทโฟนอาจจะพังหรือว่าบาดเจ็บได้ครับเห็นไหม อ่ะ นี่ตอนนี้ถึงด้านนี้บอกให้เราโยนครับเดี๋ยวผมลองโยนเอาแบบนิดๆก่อนนะอย่าเดี๋ยวมันพังนะครับ นี่แล้วก็ 0.16 เมตรครับเห็นไหมครับ อันนี้คือที่ผมโยนได้ครับ เพราะว่าแบบโดนนิดหน่อยเดี๋ยวเราให้มันสูงกว่านี้หน่อยนะ อ่ะ 0.2 เมตรแค่นี้พอโยนลูกเดี๋ยวรับพลาดที่เรียบร้อยเลยนะเอาแค่นี้พอก่อนนะครับ แล้วก็กดแชร์ result ได้เลยนะครับ แชร์ผลนะครับ ดูนะครับ กดแชร์ไปปั๊บ นี่ <laughs> อายเพื่อนจังเลยเขาจะโยนได้กันเท่าไหร่กันเนี่ยครับเราได้ 0.2 ครับ มาทีนี้ครับนี่อันล่าสุดนี้เลยครับ World Top 10 ครับ มาดูอันดับระดับโลกเลยนะครับ ว่าเขาได้มากสุดเท่าไหร่ครับ เฮ้ย 44 เมตร เดี๋ยว 44 เมตร ไปโยนจากไหน โยนจากบนตึกเลยมั้งเนี่ย แล้วโยนจากบนตึกปล่อยลงมา อย่างนี้ปล่อยมาอย่างนี้นี่นับด้วยเหรอ แล้วคนข้างล่างรับได้ด้วยเหรอ เฮ้ย โอ้โห สถิติโลกคือ 44 เมตรครับ มีใครอยากจะทำลายสถิติโลกอันนี้ก็โหลดไปใช้กันนะครับ S.M.T.H ครับ F แอปนะครับ Send me to heaven ครับ ของผม 0.2 เมตรก็ใจจะวายแล้วยนเดี๋ยวรับโทรศัพท์ไม่ได้โทรศัพท์พังหมดนะครับ <laughs> อ่ะถ้าใครอยากจะบันเทิงแบบนี้ก็โหลดไปใช้ได้นะครับ S.M.T.H แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีชื่อติดอยู่ในสถิติโลก 10 อันนี้แล้วกันนะครับไม่ต้องอันดับ 1ก็ได้อันดับ2อันดับ7 8 9 ก็ได้นะครับ อันดับที่ 10 นี่ 39.77 นะครับ ที่จะทำลายได้ต้องให้ประมาณ 40 ขึ้นไปนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย เล่นเพื่ออะไรเนี่ย Dark outside แอปที่3นี้ครับ ชื่อว่า Dark outside ตัวนี้ครับแอปนี้ครับ เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้เพื่อเช็คว่าข้างนอกเนี่ยเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนครับ เราก็มองไปสิ เปิดหน้าต่างเปิดประตูมองไปสิ แต่เขามีแอปเราก็ต้องใช้นะครับปุ๊บเข้าไปดูครับ ทีนี้ครับนี่เขาบอกว่าเวลามันขึ้นอยู่กับ สถานที่ของเราว่าเราอยู่ใน location ไหน ถ้าอยู่อเมริกาก็จะอีกเวลาหนึ่งถ้าอยู่ไทยก็อีกเวลาหนึ่งใช่ไหมครับเราอยู่เมืองไทยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปิด GPS ด้วยจะได้รู้นะครับมาตอนนี้ครับเขาบอกขึ้นมาแล้วครับว่า is it dark outside no ครับไม่ใช่ครับ แล้วก็กดอะไรไม่ได้เห็นไหมเขย่าได้ไหม ไม่ได้ครับ แค่นี้ครับ is dark outside no จบเลยครับ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้มืดอยู่หรออ่ะจริงหรือเปล่าปะมาพาไปดูเลยสดๆร้อนๆเลยดูนะครับว่าแอปพลิเคชันนี้จะทำถูกต้องหรือเปล่านะครับเขาจะทำนายผิดไหมหรือว่าถูกต้องดูข้างนอกครับ แดดแรงปิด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 เลยครับ ชัดเจนครับถูกต้องครับแอปพลิเคชันนี้แม่นยำ100%เต็มครับฮู้ ว้าวเป็นไปได้อย่างไรเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แอปนี้ผ่านครับถือว่าผ่านสามารถทำนาย ความมืดความสว่างที่อยู่ข้างนอกได้แบบ100%เต็มครับโอ้แจ๋วแจ๋วยกนิ้วให้เลยครับ ผมงงมากเลยครับ คือ บางคนอาจจะบอกว่ามันก็ต้องมีจังหวะใช้บ้างแหละ เช่นบางทีอยู่ในคุก <laughs> ไม่คุกไม่มีโทรศัพท์ อยู่ในที่ไหนที่เรามองไม่เห็นด้านนอก แล้วเราอยากจะรู้ว่ากลางวันหรือกลางคืนอย่างเงี้ย ก็หยิบแอปนี้มาใช้ครับ แต่ เรื่องกลางวันกลางคืนมันดูเวลาก็ได้ใช่ไหมครับ ถ้าแบบบ่าย 3 โมง รู้แล้วว่าเป็นกลางวันใช่ไหมเราแต่หยิบแอปมาดูบางคนบอกว่าไม่มีนาฬิกาไงแล้วคือมีโทรศัพท์ไม่มีนาฬิกาได้ไงโทรศัพท์อยู่ในนาฬิกาอยู่ในโทรศัพท์นี้อยู่แล้ว คือผมรู้สึกว่าเป็นแอปที่เปล่าประโยชน์มากแบบรู้สึกว่าไม่รู้เลย ผมพยายามนั่งคิดว่าแอปเนี้ยมันใช้ตอนไหน ใช้ทำอะไร นึกไม่ออกเลยจริงนึกไม่ออกแบบมืดตึ๊บเลยมืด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 เลยครับ ต่อให้จะบอกว่าเป็น นักบินอวกาศอะเอาไปใช้บนข้างนอกโลกนอกโลกสมาร์ทโฟนใช้ได้ไหมอะไม่น่าจะได้ไหมหรือว่าต่อให้ใช้ได้ก็แค่ดูเวลาให้ตรงกับประเทศของเราแค่นั้นแล้วก็รู้แล้วว่ากลางวันกลางคืน ผมหาประโยชน์ของแอปนี้ไม่เจอเลยจริงๆครับเพื่อนๆช่วยคิดหน่อยครับว่าแอปเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรกันแน่ดูว่ากลางวันข้างนอกเป็น มืดอยู่หรือเปล่ากลางวันกลางคืนเนี่ย ใช้ทำอะไรยังไง ผมพยายามนั่งคิดอยู่นานคิดไม่ออกเลยจริงๆนะครับเพื่อนๆช่วยคิดหน่อยละกันเผื่อเพื่อนๆจะมีไอเดียปิ้งคิดออกว่าแอปนี้มันใช้ทำอะไรได้นะครับตักปลาเค็ม <laughs> อ่ะนี่ครับแอปนี้ก็อีกแอปหนึ่งที่แบบ เพื่อ run pee แอปนี้ครับแอปที่ 4 ครับ run pee ตัวนี้ครับ ตามชื่อครับวิ่งไปฉี่ครับ อธิบายก่อนครับว่าคืออะไร run pee วิ่งไปฉี่เอาไว้เวลา มันเป็นเหมือนเขาแบบแชร์ต่อๆกันครับ เวลาดูหนังเรื่องหนึ่งเนี่ย เวลาช่วงไหนที่เราควรจะลุกไปฉี่อาจจะเป็นช่วงที่ไม่สำคัญของหนังอะไรอย่างนี้นะครับแอปนี้มันจะช่วยเตือนตรงนั้นครับ มันดูเหมือนมีประโยชน์ก็จริงนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันว่าทำไมเข้าไปดูแอปก่อนนะครับ นี่ run pee ครับ เขาจะบอกนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอัปเดต movie ด้วยเห็นไหมครับ แบบว่าเป็น real time เลยนะครับ อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่ตัวแอปเนี่ยเขาเป็น AI จับมาให้หรือว่าเป็นคนแนะนำมาหรืออะไรยังไงนี่ไม่รู้เลยนะครับ แต่ว่าก็ลองดูแล้วกันนะ ไหนมาเมกสองเมกสองอ่ะเมกสองดูแล้วครับปุ๊บ เฮ้ย is the next during or after the end credit เนี่ยอันแรกคือเขาบอกกันเลยครับ end credit ไม่มีนะครับ อันนี้เขาบอกด้วย บางแอปแบบ end credit มีนะ อยู่รอดูก่อนมันเนี่ยอันนี้บอกไม่มี end credit โอเคไปได้ครับ อ๋อ ใช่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 แบบ people poll ตรงนี้นะครับ น่าจะใช้แบบเนี่ยแหละผลสำรวจของคนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วตรงไหนลุกไปฉี่ตรงไหนเนี่ย <laughs> เขาบอกว่ามันจะไปลุกไปเจอให้เราลุกไปฉี่ได้นะครับ อ๋อ นี่นี่ด้านล่างสุด view pee time กดไป นี่นะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ตรงอันบนสุดเลยนี่นะ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นะครับ เห็นไหมเขาบอกว่ามีช่วงเวลา 3 ช่วงเวลาที่เหมาะแก่การไปฉี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวกันนะ I would recommend the second pee time as the best นะครับเราจะมี 3 ช่วงที่ควรไปฉี่แต่ว่าช่วงที่ควรไปคือช่วงที่ 2 นะครับ แต่ก็ไม่ได้เห็นบอกเลยว่าช่วงไหนยังไงเหมือนกันนะครับ คล้ายๆว่าอ๋อ นี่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 เห็นไหม pee time ที่ 1 ครับ The helicopter pilot say นะครับ เมื่อคนขับเฮลิคอปเตอร์บอกว่า ground crew were อะไรเนี่ยครับแต่ตัวเนี้ยไปฉี่ได้นะครับ แล้วก็อีกตอนหนึ่งเนี่ยเมื่อ โจนัส say แบบ let's keep it together อะไรพวกเนี้ยตอนเนี้ยไปฉี่ได้ <laughs> เห็นไหมครับเขามีบอกแบบละเอียดเลยครับว่าเอ้ยหลังจากประโยคไหนคนไปฉี่อะไรอย่างงี้ประมาณนั้น ช่วงที่คนไปฉี่ที่สุด สมมติว่าเราแบบปวดแค่ครั้งเดียวก็ช่วงที่2อะไรอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ คือเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะครับ มีชื่อผู้กำกับ มีแบบรายละเอียดของหนังพร้อม ความยาวหนังแบบยันประโยคในหนังเลยคิดดูดิครับเขาละเอียดมากขนาดนี้เลยนะครับ แต่ที่ผมบอกว่าไม่รู้ว่ามันใช้กรณีไหนครับ ผมขอถามเพื่อนๆอย่างเดียวครับว่าใช้ที่บ้านหรือใช้ในโรงหนังครับอ่ะลองคิดดูนะครับ ถ้าใช้ที่บ้านใช่ไหมครับ เรากดหยุดง่ายกว่าไหมครับ เราอาจจะดู ดูทางออนไลน์หรือดูทาง Blu-ray หรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราจะไปฉี่แล้วกดหยุดง่ายกว่าไหมไม่พลาดอะไรเลยนะครับกดหยุดเลยแล้วก็ไปฉี่แป๊บเดียวก็มาเล่นต่อสบายใจไม่ต้องกลัวแบบตกหล่นอะไรไปใช่ไหมครับ หรือถ้าในโรง เพื่อนๆจะเอาโทรศัพท์เนี้ยเข้าไปในโรงเนี่ยนะครับ เปิดดูเวลานี่ครับว่าต้องไปฉี่ตอนไหน หรือว่าสามารถแจ้งเตือนได้ให้เขาแจ้งเตือนขึ้นมา ในระหว่างอยู่ในโรงเนี่ยนะครับ มันก็ไม่น่าไหม ในโรงนะครับมืดๆเนี่ยแค่เปิดไฟโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยข้างหลังก็ด่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแอปเนี้ยมาใช้ตอนไหน ผมคิดไม่ออกเลยจริง คิดไม่ออกเลย มากสุดที่ใช้ได้ก็คืออยู่ที่บ้าน แล้ว คนดูหลายคนเป็นกลุ่มเพื่อนใหญ่ ๆ ดู เราไม่อยากจะขัดจังหวะเพื่อนไงเราก็ใช้แอปนี้ปุ๊บเฮ้ยดูเวลานี้ก็ไปฉี่อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นมั้งนะครับ ผมไม่บอกว่ามันเป็นแอปที่แบบเพื่อนะครับ แต่เขาทำจริงจังมากเห็นไหมครับ มีแบบอย่างที่บอกอะโอ้โหบอกขนาดในหนังเลยนะครับ ว่าบทพูดในหนังอะเป็นอะไรยังไง แล้วก็ใช้เป็นอะไรแบบนี้นะครับ เออนั่นแหละอ่ะก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ก็พี run pee ก็ถ้าใครอยากใช้ก็จัดไปได้นะครับ <laughs> งงมากเลยตัวนี้ Weired guys และแอปสุดท้ายนี้นะครับ มันก็ไม่เชิงกับไม่มีอะไรขนาดนั้น มันเป็นเกมเกมหนึ่ง แต่ว่าต้องลองเล่นดูนะครับ จะได้พอเข้าใจว่าทำไมผมถึงจัดมาอยู่ในหมวดหมู่นี้ว่าแอปที่แบบทำมาเพื่ออะไรอย่างนี้นะครับอ่ะ Weired guys นี่ครับปั๊บปั๊บปั๊บโอเค มา นี่ครับ The flower is hanging it tempt strange guy นะครับอ่ะ โอเค ก็แบบกดลงไปให้มันทับทับทับตัวพวกแปลกๆเนี่ยมันเวลาเอียงโทรศัพท์มันก็จะโยกตามนะครับโอเค แล้วก็กดลงไปนะครับ เนี่ยครับตัวแปลกๆข้างล่างเนี่ยมันจะให้เหรียญกับไข่นะครับ แล้วก็เก็บมันแค่นั้นเองนะครับ กดไป เห็นไหม อ๋อไม่ใช่ครับ กดที่ตัวนี้เลย มันก็ได้เหรียญได้ไข่มาครับ แล้วก็เก็บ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 มา แล้วยังไงอ่ะแล้ว เรียบร้อยครับ จบครับทีนี้ครับก็คือ เปลี่ยนดอกไม้ครับอ่ะโอเค แล้วก็เปลี่ยนดอกไม้ นี่ซื้อดอกไม้ได้เหรอหรือว่าไงอ๋อไม่ได้ซื้อได้แค่เปลี่ยนเฉยๆปุ๊บอ่ะโอเค เห็นไหมดอกไม้เปลี่ยนแล้วครับ ทีนี้ก็ ขึ้นมาใหม่แล้วก็กดใหม่ กดมันหมดกดมันหมดกดมันหมด ปุ๊บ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 เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> make flower ได้อ่ะ อะไรอ่ะ ปึ๊บปิ้งเห็นไหม อ่ะ มี make ได้ด้วยอ่ะเขียนหนังร้อยดึง make ปึ้งเพื่อได้ตัวใหม่อะไรประมาณนี้อ่ะเป็นดอกไม้เลเวล3อะไรอย่างเงี้ยเหรออ่ะโอเคไปลองใช้ดูใหม่นะครับ ผมก็งงๆเหมือนกันนะตรงๆนะงงมากเลย นี่เห็นไหมตัวพวกแปลกๆนี่ใส่แว่นครับ แล้วก็เล่นแค่นั้นครับ จบเลยนะครับ นี่ด้านบนมีแบบ screenshot แล้วก็แบบถ่ายใส่เวลาได้ด้วยครับนี่ตรงนี้ screenshot แล้วก็มีเวลาบอกด้วยว่าเราเล่นตอนกี่โมงอะไรเงี้ยเวลาเอาไว้แชร์กับคนอื่นนะครับ ซึ่งแบบแล้วทำไงอ่ะแล้วก็แค่กดกดกดแค่นี้นะกดเก็บปุ๊บกดเก็บ กดเก็บปุ๊บจบอีกหนึ่งด่านละเรียบร้อย <laughs> นะครับมันก็อัปเกรดไปเรื่อยอะไรเงี้ยที่ผมแบบเอ้ย มันยังไงอ่ะมันเล่นแล้วอะไรไงแค่นั้นก็เล่นไปก็ชื่อบอกไปแล้วว่า Weired guys ครับแบบผู้ชายที่มันแปลกๆมันก็แปลกๆแล้วมัน ก็แปลกแค่นี้ครับแอปมีแค่นี้เลย <laughs> งงมากครับผมเล่นแล้วผมงงมากเลยประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็ไม่รู้ว่าเล่นด้วยอะไรเล่นฆ่าเวลาละกันอันนี้ถือว่าพอมีประโยชน์นิดนึงครับนิดนึงฆ่าเวลาได้นะครับ <laughs> นะครับทั้งแอปที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆไปนะครับเห็นไหมครับใช้แต่แอปแล้วรู้สึกว่าแบบเพื่อเราใช้ให้เปลืองที่โทรศัพท์เราทำไมเนี่ยเราใช้เพื่ออะไรเนี่ยนะครับ <laughs> นั่นแหละครับก็ เพื่อนๆไปลองพิมพ์หาเลยตามชื่อที่บอกไปเลยนะครับพิมพ์ใน iOS และ Android มีหมดเลยลองไปหาโหลดมาใช้ดูได้แล้วก็ได้รู้ว่าแบบฉันจะโหลดมาทำไมอะไรประมาณนี้นะครับก็สนุกดีนะครับผมก็มาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันเอาไปเล่นกันขำๆฆ่าเวลาอะไรประมาณนี้นะครับไว้ครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับนี่แค่ EP 1เท่านั้นยังมี EP 2 3 4 5 แน่นอนครับแอปแปลกๆบนโลกเราเนี่ยมีเยอะแล้วแต่คนจะคิดผลิตอะไรขึ้นมานะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ